ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่น้ำตกกะโรมค่ะ
จังหวัดไหน
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชน้ำตกกะโรมนะครับ
จะไปดูกันว่าเป็นยังไง
สวยไหมน้ำตกนี้มีกี่ชั้น
ไม่มีหลายชั้นเลยนะเขาเหรอขึ้นได้4 ชั้นเนี่ย
เดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ใครขึ้นรอดครับ ไม่รอดบอกนะครับ กล้องยังใช้ไม่ได้อะเครื่องมันร้อน
นี่ค่ะก็คือน้ำตกอะไรกะโรม
กระโรมใช่ไหมเออนี่คือชั้นสุดท้ายแล้วน้องตุนนะ
ใช่
แบบโอ้นี่ขนาดมันแรงนะแต่ว่าน้ำแต่ถ้าน้ำเยอะกว่านี้โอ้โห ไม่อยากขึ้นไปเหมือนกันตรงนู้น
ขึ้นยังไง
<laughs>
ขึ้นยังไง
เออ
ต้องปีนหินขึ้นไปนะ
นั่นนะครับ ขึ้นถ่ายรูปโอ้โหสวยมากๆสูงมากเลยครับนู่นนะ ปลาพวงมีแล้วเห็นแล้วตรงนี้ปลาพวงมีเยอะเลย
เนี่ยเหรอ ไม่ได้เห็นปลาเลย
เออ สวยมากถ้าน้ำเยอะๆอย่าโอ้โห
ห้องน้ำปลาไหม
เออลุ่มลื่นนะน้องตัวนะแบบว่าเออสวยมากวิวสวยเออที่เล่นน้ำก็คือมันไม่ลึกนะก็เล่นได้เรื่อยๆเลย
ใช่ เย็นด้วย
โอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
เรานะคะเราไปชั้นที่5ชั้น6ชั้น7กัน
เดี๋ยวไปดูเขาบอกว่าวิวสวยมากนะเขาบอกขึ้นไปแป๊บเดียวเอง ไป ลุย <laughs> เริ่มชันแล้วครับขาเริ่มตึงแล้วครับ ชันมากเลย เห็นบอกว่าสวยจะไปก็มันจะคุ้มใช่ไหม คุ้มกับที่เราขึ้นไป ว้าไปไป ตาย <laughs> เฮ้ย
ไม่รอด
เขาบอกขึ้นไปนิดเดียวไป
นิดเดียวเท่ากับ
160 เมตร
โอ้ยพูด
เราไป 460 เมตรนะครับตอนนี้ แต่เขาบอกว่า160 เมตรแล้วจะถึงชั้น 5
ไหนทางเรียบเขาอ่ะ เนี่ยทางขึ้น
โอ้ย
เนี่ยค่ะก็ถึงชั้น6แล้ว
คิดว่าขึ้นรอดไหม
ไม่
น่าจะไม่รอดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวส่งพี่โดงขึ้นไปถ่ายรูปนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ชั้น
เหนื่อยมาก
6 ไป โอ้ย แบบว่า ทั้งชันครับแล้วก็ร้อน ไม่ได้ถือน้ำมาสักขวดด้วย โอ้ย ตายตายตาย โอ้ โหสวยมากครับแต่ว่าลงไปอีก ลงไปลึกอีก ตาย เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างดีกว่า อันตราย โอ้โห เป็นไงบ้างน้องตุลย์
สวยมาก
สวยมากเลยนะครับโอ้โห นี่ชั้น 6แล้วครับ ชั้น 7ตาดฟ้าไม่รู้จะสวยยังไงเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะขึ้นไปไม่ไหว จริงๆ โอ้ ตาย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  ว้าว <laughs> สวยมากเลยครับผมโอ้ <laughs> นี่คือน้ำตกอะไรนะ กะโรม โอ้โห ดูครับน้ำ สวยมากสวยมากว้าว
นี่คือน้ำตกชั้นที่7นะครับ ให้พี่โด่งไปถ่ายมาครับ ถ่ายแนวตั้งมาครับ ไม่ได้ถ่ายแนวนอนเลย สวยไหมครับ
ว้าว สวยมากครับผม ว้าว สวยมาก เฮ้ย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 
เนี่ยค่ะก็จบคลิปแล้วค่ะ
ปิดทริปน้ำตก
เนาะ
กะโรม
ค่ะ
ขอคำเดียว
เหนื่อยมาก
ลาบเอ้ยไม่ใช่ร้อย
อ๋อ
เชิญ FC นะเชิญ FC ตุลาทั่วทุกท่านนะมานะน้ำตกกะโรมนะ ถือว่า
อุ้ยแต่น้ำเย็น
น้ำเย็นมากครับแล้วก็มีปลาด้วย
ใช
แล้วก็สวยขึ้นไปขึ้นสูงหน่อยแต่ว่าคุ้มไปหายเหนื่อยเลย
่ หาย
<laughs> นะเชิญ FC ไปเยอะครับผม
ใช่
โอเคฝากผู้สนับสนุนของเราก่อน
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอะไรน้ำไข่เพิ่มมันจะมี
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มครับอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ครับผมยังไงก็มาเที่ยวกันนะครับน้ำตกกะโรม เซล
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมี มากมาย ก็เชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ก็เชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว